ฝากถึงสวผู้ทรงเกียรตินะครับที่ได้ออกมาพูดว่ากลุ่ม พี่กันจอมพลังบุ๋มปนัดดาหรือจิตอาสาที่เขาขับเจ็ตสกีลงไปช่วยผู้ประสบภัย ในเขตแปดและโดนเขตแปด ยิงปืนใส่นะครับที่ท่านออกมาโต้ข่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่เขาต้องยิงปืนเพราะว่า พวกจิตอาสาที่ขับเจ็ตสกีไปช่วยเขาเนี่ยจริงๆไม่ได้ไปช่วย ผู้ประสบภัยหรอกครับ คนขับเจ็ตสกีเพื่อไปแข่งกัน พากันไปแข่งกันหรือไปขับรถไอ้ขับเจ็ตสกีเล่นนะครับผมก็เลยอยากถามท่านว่าเอ๊ะไอ้คำว่าสวที่ท่านมีอยู่ในตำแหน่งตัวเองเนี่ยท่านได้มาแต่ใด ท่านจับสลากมาหรือว่าหัวมาหรือว่า ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันมาอันนี้คำถามนะครับท่านผมแค่ถาม เพราะว่าอะไรครับความคิดความอ่านของท่านน่ะมันไม่ไม่เหมาะสมกับคำว่าสวเลยนะครับท่านยังมีความคิดที่มัน คือ เด็กป หกเขาก็ยังคิดออกอ่ะเขาก็ยังฉลาดอ่ะ เด็กป สามเขาก็ยังฉลาดว่าสมมติว่าเขาขับเจ็ตสกีเป็นเขาคงไม่ไปแข่งกันในตอนที่น้ำท่วม หรือน้ำเชี่ยวขนาดนั้น เพราะมันเป็นวินาทีเป็นวินาทีตายมันตายได้เลยถ้ามันพลาด มันไม่มีใครโง่ขนาดนั้นเพราะเขาก็ไม่รู้เลยว่าใต้พื้นน้ำเนี่ยมันมีหลังคาบ้านหรือเปล่ามันจะทำให้เรือหรือ เจ็ตสกีพังได้ มันไม่มีใครโง่ขนาดนั้นหรอกครับ ผมถึงข้องใจว่าตำแหน่งท่านได้มาอย่างไง ช่วยออกมาตอบด้วยนะครับแล้วก็ผมก็บอกว่า ผมจะบอกอย่างนี้นะคนที่เขาไปแบบนั้นเนี่ยเขารู้ว่ามันเป็น วินาทีเป็นวินาทีตายในการขับเจ็ตสกีฝ่าน้ำเชี่ยวขนาดนั้นน่ะ มันอาจจะพลาดมาแล้วอาจจะตายได้เขารู้ตัวนะครับแต่เขาไปเพราะอะไรเพราะเขามีจิตอาสาเขามีจิตเมตตาอยากช่วยเหลือคนอื่นซึ่งพวกสวหรือสสอย่างพวกท่านเนี่ยมันไม่มีอยู่ในหัวสมองอยู่แล้วท่านไม่เข้าใจผมก็เลยอยากจะบอกท่านว่าท่านครับ ถ้าอะไรที่มัน ไม่ควรพูดก็ ต้องมีวุฒิภาวะให้มากกว่านี้ในการพูดนะครับท่านนะมันทำให้เสื่อมเสีย ทั้งประเทศเพราะท่านมีตำแหน่งใหญ่โตแต่มีความคิดได้แค่นี้ มันจะเสื่อมเสียคนทั้งประเทศคนไทยอะนะผมฝากด้วยครับท่านระวังคำพูดนิดนึง และที่บอกว่า พวกเจ็ตสกีเข้าไม่ได้แต่ท่านเข้าได้คนเดียวนั่นน่ะผมถามนะท่าน ท่านเข้าไปแล้วท่านช่วยคนได้กี่คนนะครับท่านไปตอนไหนตอนน้ำลดแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วผมขอถามแบบนี้ว่าระหว่างคน คนขับเจ็ตสกีที่ท่านบอกว่าเขาไปแข่งกันน่ะไม่ได้ไปช่วยคนน่ะกับท่านเนี่ยใครช่วยชีวิตคนได้มากกว่ากัน อันนี้เอาไปคิดเล่นๆนะครับท่านเป็นการบ้านนะเผื่อมันจะไปบำรุงสมอง นะ และอยากจะย้ำใส่สมองท่านนะครับบอกไว้เลยนะครับ ถ้าไม่มีกลุ่มคนจิตอาสานะครับ คนตายมากกว่านี้นะครับเพราะอะไร